กาบสบายดีและสวัสดีเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องเบิด์ูกสู่สุคนสมองสบอนกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาเยาซานลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื่อนี้นเบาเยากลับมาอยู่หมู่บ้านกลางไม่เนาะเมืองพีนพ่อ่พี่น้องป้าหรอไม้สุมาหาแต่น่อไม่เกีงกินเลยดีป้าเงินซานเนา นี่เจนละไหมเนี่ยพี่น้องปอดอ๋อแล้วไม่ดอกเอ้ยโดยโดยโดยอ่าบางแง่หนี่มาถ่ายคลิปนี่เนาะมาถ่ายไผ่เนาะซึ่งอ่าพ่อแม่พี่น้องนะจดจำกันได้ดีเนาะเอ้ยคนหนึ่งแต่บางแง่ลืมซื้อเดาน่เนาะบารเราซื้ออย่างคือเราอยู่บ้านกลางไม่เนาะพี่น้องกลางไม่ที หลายคนเคยเห็นมอญ้กากับอเตียงทองนี่หมักถ่ายคลิปเล็กน้อยหรือว่าเอื้อยที่หาน้ำไมา่ไปขายน้องแนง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 ตามทางอ่ะเนาะก็คือมอญ้าของใจว่าเป็นยังงมูว้านนี่คือต้องขายน้ำไม่น้ำมันหาดน้ำไม่น้ำมันขายตลอดแล้วก็คือพอถามมาเป็นมูวา้านยังมิตรเพลินมิตรบอกเป็นมูว่านกลางไาม,ม่น้อพี่น้อง บาดนี้ที่นี่มวยาวของใจก็คือผู้ใหญ่เพิ่นก็ดของใจ FC ฟซีแหลายคนก็ดของใจเนาะให้บ่วยาวนี่เข้ามาเบิ่งมือวานนี้แน่เนาะคือมือวานนี้น่ะสิเป็นมือวานสนบทเป็นมือวานนึงกระดาได้เนาะพี่น้องเพิ่นซ่านนี่ก็บ่แตกต่างกับเทียงให้เถียงหน้าเนาะเผื่อเทียงให้เถียงหน้าล้วดีกว่าพี่น้องเครื่องปลูกเครื่องฟังเอ้ยเราก็เต็มอยู่พี่น้องนี่แต่ก็บ่ฮู้ว่าที่ดินที่ดอนสิเป็นของเอ้ยเราหรือบ่บ่ยาวก็บ่ฮู้เนาะโอเคนะพี่น้องเนาะไปถอบตามมาเอ้ยเรากันเลย อึบอึบหมดเหนยามพลเรเปียกพัวป้นี่เลยพัวเอ้ยอ๋อแบบเนาะโดยโดยโดยโทษเอ้ยซื้อยังเนาะเขาก็เคยเ็ดะเอ้ยถามน้ำไม้ขายชืติ๊กเอ้ยติ๊กโดยโอ้จำเขาได้ปะจำได้ยูเอ้ายังจำได้ยูน้องก็หามน้ำไม้เมือนั้นเลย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 นองก็ชื่อน้ำไม้น้ำเอือยนี่เด้เลยอัน นี่กะน้องนี่กะเครื่องน้องไฮอันอ๋อที่มื่อวานหรือเป่านี่เออโดยนี่เครื่องนี่โดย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 น้องไฮเมื่อนัานแหละอ๋อเอออยู่กับไผรเอออยู่นี่ฮันอยู่กับผัวอยู่กับผัวพ่อโดยอืมโดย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 ไม่ได้ไปขายนะไม่น้ะมันมื้อวานนี้เมื่อวานขายเฮดมื่อวานขายเฮดเออโดยโดยโดยอันชิปทงได้จากพันได้เงินชาวฮะ สิบธงนะเอาขึ้นได้หน่อยเถอะเอาพี่น้องเลยเอาให้พี่น้องเลยได้อ๋อโดยโดยโดยนอนกับไผนี่นอนกับพวกขับลูกแล้วจะค้นลูกนะลูกอันที่ลูกสี่ไปใส่เบิร์ตตอนนี้สามคนไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวรับจ้างอื้อเยกระไดข้าวช่องชอบนึงเด้ปีนึงนะน้ำทัวมมอเตอไซปีนี้ไปข้าวช่องชอบ เขาอันนี้ก็ได้เปรลับยางนงชองมือหันเตะชอบหนึ่งโดยโดยโดยเอื้อใดฮันเื่อเก่าผู้ละคนก็ซามมือได้ชอบหนึ่งเขาให้เขาให้เงินเอื้อกรบเอาเป็นยังเอาเขาเอาเขาแนวมันเสี่ยงชีวิตได้หลายเนาะได้เงินแล้วก็ยังชื่อเขาหันเอื้อก็เป็นเปียเป็นรอยก็หาบบดายตัวหนักอันเ้าเอื้อนีอ เวลามันเปียมันเป็นรอยแล้วก็ยางบ่ได้เลยยางบ่ได้บ่นี่อันนี่ยน่ยางได้บ่ันมันเกิดขึ้นมาน่ะคันเกิดมาหันยางบ่ได้เคยไปหาหมออยู่บ่เออไปหามอคันไปกันยางไปนี่แหละไปนี่แหละไปนี่แหละคันไปไันนี่มันแทงอันนี้เลยยางบ่ได้เป็นเปียเป็นรอยอันนียโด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 ยแล้วกาลูกก็มันออกเตะหงเฮียนช่วยแม่เด้ บอกกับลูกก็ไปห้องเรียนคือกันชองคนนั้นออกโรงเรียนแล้วตอนนี้เพิ่นเรียนท่าปออย่างนีเพิ่เป็นออกแล้วปอชามปอชีแต่มันบวมีเนาะมันบวมีเด้เงินยกเขากับบมีเดยอันเขายกกินกับบมีเด้แม่ก็เป็นเฟียเป็นลอยหันลูกก็ออกแต่ห้องเรียนเลยโดยโดยโดยอันนี้กับปอหนึ่งปอหนึ่งก่ยมพันเลยออ้พวกนี้กับปอชองโดย ชีคนลูกจ้าชองคนน่นไปรับจ้างเกี่ยวเขาข้ามมาเพิ่นมาข้ามเลยบึงเทือก็นอนอยู่พุ่นเลยเอาไปนอนอยู่เซ่บันนี่อ๋านอนอยู่เพื่อนกรเจ้าพุ่นแล้วหับจ้างเลยบึงเทือมังไก่มันก็นอนแล้วละเมื่อยเลยอ๋ไปไก่บ่นี่เอออืมบึงเทือบางก็ย่องพุ่นแล้วเปรับจ้างอ้ยอยู่พุ่นเ้ยโดยโดยโดยทางเขามาพวกไก่ๆเนาะทางก็มันดินรอนตอนหย่านี่เป็นของเอื้อยจิงเพราปูขึ้นไปเลยอ๋อเป็นของเนาะ เพิ่งเพิ่งปลูกเพิ่งฟังลายถ้าเอ้ยอ้าวปลูกก็เพื่อชิคายนี่แหละบริยูบริเซาบ่นนี้อ้าวแค่ชั้นนีก้ก็ยังบวชทันเวลาขนาดกินเลยเมียนคขเอ้ยเทาก็บปัญหทานเนาะย,ยังอึดเข่าอยู่เด้อขนาดเฮ็ดยังยอึดกินเนาะคำบ่าเฮ็ดที่ทำไรเนาะข้าวก็โลเจ็ดพันพอนานชื้อกับมีมากินจับ่เมื่อนี้มีได้จักเทือกมาเมื่อนี้เนียนได้ลายอยู่รคโอ้ไปขายเฮ็ดมาแล้วเนาะเลย ข้าวเปลือกว้อนสองสบนะมาสีมาได้ทั้งได้บัดนี้อันใดช่องน้องช่องช่องอันชอบอันใดชอบนึงบัวเต็มใช่ไหมเขาปะเออบัวเต็มเมย่ัยตหมันเดี๋นอย่าว่าอันอันเรือนนึงเนาะอาทิตย์นึงจะกกุ้มบุกุ้มอาทิตย์นึ่งอันบัวกุ้มเฉยเ๋อกินเลยนะดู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 การทำบริกานี่ก็เพื่อจะเชื่อหานบได้เชื่อหาน้ำเขาชื่อแต่เขาชื่อแต่เป้งนัวเกลือ ือเอ้ยเป็นคนบ้านนี่บ่บ้านนี่ครัวกับบ้านนี่เว้ยกับบ้านนี่มันเกิดมังนอนเลยเนาะชีวิตนี่ทุกจนมากนี่เตืนน้อยเตืนใหญ่ทีบอ๊ยแต่น้อยหอนใหญ่เนี่ยถูกโอ้พ่อแม่ได้สิพ่อแม่พ่อแม่ก็อยู่งหันนี่ยแม่ก็ตาบอดไปเลยเอาเรื่องแม่ตาบอดอีกแม่ก็ตาบอดโดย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 นี่เพิ่นเอิญมาเห็นเลยนะทุกทะเลแห่งซ้ำบอ๊ น้ำก็ย so bon ังคอน้ำเขาหันเดี๋ยวก็ตักน้ำเขาแล้วเนี่ยอันเอ้ยว่าได้สองภาษาบ่ได้สองภาษาส่วนมากคนพิ่เบ่าภาษายังเไยภาษาภาษาเราทั้งนั้นไม่ภาษาเราทั้งก็อ้ยส่วนมากนี่น้องอันอยู่บ้านพันชื่อเอิญพันชีเบ้ากันนะพันชีเบ้าภาษาอยู่อันนั่นไม่อันดงฮะอ่อนดงบ่อันส่วนมากเลยเลยเบ่าก็เ่อไอแบบพี่เบ่อยู่ในบ้าน อยู่บานนี่คือว่าเวลาเอ่ยบอกกับผู้อื่นนะเอ่ยบอกกับคนอื่นนะเอ่ยบอกภาษาลาวทิงหรือภาษาลาวภาษาลาวทิงอ๋อเปิเอ่ยเปิก็ได้ก็บอกภาษาเขาก็ได้เอาได้ประชาชนี่ก็ไปคายหน่อไม้ก็มันก็เจอเลยนะอ๋อเตะจะไรอันทงหน่อไม้อันทงห้าพันหน่ะเน่ยมันก็เจอไว้เต่กําเนิดของเอ่ยนี่คือภาษาลาวทิงใหญ่ขึ้นมากก็คือเป็นสอนบอกลาวทิงเลย เราเทิงลูกก็ยังเราเทิงอยู่เลยโอ้เรเบิร์ตเราเทิงมุ้ินีมันเราเทิงคนเราบเป็นนี่มันยังหงอยอ๋อต้องนอกต้องจะออกไปข้างนอกได้ถึงสีว่าได้อ๋อขันไปอยู่เมืองขันได้อยู่แใ่น้องบอกพังเขาเข้าใจบอกพิน้องบอกไปเข้าใจอ๋อน้องหลักยิ่เข่าเลยอ๋อเข้าใจพี่น้องเมนอยู่ไแพ้แพ้เอาเสือมาให้นี่อายว่ะอายให้แม่เออแบบเป็ี่ยนนะพ่น้องยังเปลี่ยนอยู่ปะ คนว่าอันเราทึงนี่ให้ไอหยอกนี่คนอื่นว่ะใช่ด้โยดยดยมันยังน้อยว่าวเป็นคนมันใหญ่หันว่าเป็นอยู่ด้วดยันเชื่ออันน้องไ้เมื่อนั่นเลจ้าได้ใส่เลยนะพี่น้องเชออยู่ว่าเชื่อไลอจักวันไลยตัวเขากับบุมีห้อยเอื้อเลือกเอาเนาะเขากับบุหูเขากับบจื่อให้เลือกเอาว่ามีตัวอะไรเป็นตัวเลยเนาะ เราก็เลือกเลยได้เลยเลย,ยหาเส้ากินข้าหาเส้ากินข้ามนั่นเ,น,เ,เนาะน้ำในน้ำในกับขอน้ำเขาได้โอ้อาบน้ำอ่ะนในใช่ไหมขอน้ำเขาขออีกขอลาไฟนี่เอ้ยไปสัตว์ไปใช่ไหมไฟนี่ไฟมันตายแล้วไฟตายแล้วแขวนชื้อเอาแขวนเพราะว่าเจ้าของมีเออแขวนพราะวเบิ้งเนาะว่มี คันว่ะพ uh, mm ัวไปอันการเฮ็ดแล้วก็มันบ่มีนึ่งอืมโดยโดอยู่มืดเลยแหละมืดตืดตื้อเลยบ่นอีกคาั้งคืนไหมเลยทนมากเลยบ่ได้มีบ่นี่เมื่อวานเลยบ่มีอยู่แบบมืดๆเลยมืดๆเอ้ยผู้มีก็มีบ่เออผู้ก็มีนี่พูมีอ๋อโดยโดยโดยมันทุกเลยชื่อเขาแน่อยู่ชื่อนั้นชื่อนี้เงินเงินนี่มันหน่อยเดียวเดียวมันบ่พอเอ้ยนี่อยยุคปีแล้ว โบโหได้ออนี่บโหได้เลยเลยเลยแต่ว่าคัดสนแห้งที่สุดในเมนเข่ากินของเออนาะที่สุดเนะทีสุดเยที่สุดในอันอยากไล่นี่ในอื่นกได้หมดเอ้ยในอื่นมีแต่แบบกรบอสำคัญ้เข่าเข่านี่ข่านี่คือสำคัญที่สุดสคัญเลยอทัวนี้จะปีได้เล็กน้อยอันนี้ชีชีปีชีห้าปีปีนี้แหละ น้องยังนี่อันนี้นดอกแคต้องดอกแคอโอไฮไฮดอกแค่นี่เป็นผู้ชายได้เป็นเงนมีเงยไหมอ๋อผู้ชายเขากับผู้ชายเขาบอะไรแบบผู้หญิงไงผู้ชายได้เรื่อยๆจะจะแต่มีผู้หญ่เพิ่นเบิ่งเอ้ยอยู่นี่เอ้ยเขาคืองมาได้อีกรอย่างเอ้ยสีสําเป็นจำเป็นจะเป็นเขาเลยแล้วก็ทัดขึ้นมาจะเขาไม่ได้อย่างี ข้าแล้วก็เพื่อนยู่เอะไรมันสิมันสิ่หักกันเนาะอันนี้เฮ็ดชาวหันหยกหักเลยเฮ็ดมาหยกเฮ็ดบ่มีเงินเฮ็ดนี่ไม่เอาแต่ชื่อเขานี่มันก็อยู่จับเันนอิกอันหนึ่งเนาะมันบ่แม่นว่าสิได้หลายปานนั้นเนาะเพราะได้แต่ชื่อเขานม่ไม่เข้าใจบังเทือกกระเชื่อไปขายแล้วก็ได้ห้าชิปหกชิปพันมันมาจบผ่านเอ็ด บทามันชื่อชาวกับมันมกาแล้วมันไ่มีเงินชื่อเลยมกาชื่อมกาถามมันทุกอะไรได้จาจะไปพบเจอบูต้องเจอกับตัวถึงี่หูบากนีกมันเป็นตะยานทำไดนเนาะขันยำพลแล้วก็เปียกมั่เคยบ่เอ้ยเคยยังเคย่าหามานำบทท่านอดเข่าอดเนาะโอ้เคยอยู่เอ้เคยบ่มันบ่มีเลย มันบ่มีมันหาบอนบ่ได้แล้วก็หาบ่ทันเนาะบ่ทั้ตกหน้าแร่งมาหาหยังบาดนี้หาเครียดแล้วก็หากระปุ๊แดงโอ้แล้วก็ขายน้ำม้ดองยามแรงเลยเห็ดอะไรนั่นบ่เออเห็ดอะไรเอ้ยคือเห็ดสายใช่ป่ะเอ้ยเอ้าเห็ดยักษ์คายยักษ์ชื่อเขาเด้ทถุงเท้าแบบนี้เอ้ย อ,อันนี้ฮันทุงสิบพันทุงหนึ่งสิบพันโดย,โดยคนบริเวณลายมากกับบอพอกินเขาชื่อเขาโลหนึ่งเจ็ดพันฮันนีโดยโดยนีกดบบน้อพี่น้องอที่พี่น้องสงสัยว่าไปถามเพื่อนไดกันนาะไม่นาะไม่นาะไม่กับเพื่อนหานนาะไม่ไขายตกนาแร่งมาเพื่อนกับขายเฮ็ดเป็นทุงไว้ยแล้วกะโมมีเนาะไม่เด้พี่น้องไปคุดเขียดคุดเขียดแล้วก็กระปูเลยเออละบ่เนาะกระปูแดงมันต้องมีทางออกหาหาหาอยู่พี่น้อง แต่ช่วงหน้านเรไม่ก็ต้องคืนเราไม่อ่าจังใดมานี่ไหเฮามาสัมภาษณ์เอื้อยแตวเขากลับพราะหูเนาะเคลื่อนซานของเอื้อยเนาะเขามากก็เจอเอื้อยพอดีพี่น้องเขามาหาตามหาเบิ้งเนาะเพราะว่าทรงใสเอื้อยว่าเป็นยังเขาไปถามบ้านไหนจะมิดอันบาหาบต้องเลงต้องเล็งมาเนี่ยแต่ก็หาบตต่งแต่งแต่งแนี้แล้วพ่อถามชื่อแล้วพอถามมาเป็นคนบ้านไหนกลางไม่ ก็เลยสงสัยแบบบ้านกลางไม่คนทุกพคนดีบอกคือมีแต่คนคนทุกแล้วอะไรอยางนี้แล้วห่างความเจริญหลายเนาะเมื่อวานไก่เข้ามาไก่อยู่ว่ายามนั่ะก็หามน้อยจนเต้นจนเต้นเกือบเมนอยู่ในเข่าเลยนี่เกือบฮอดเข่าโดยโดยโดยอ้าอ้าเนาะเอาเงินให้ไปไปซื้เข่ากินเด้อเถอโดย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  อ่ะเงินนี่ท so ่าสิบอกเล่าว่าเงินผ yeah. voilà. ู้ใหญ่เพิ่นเป็นเงินพายเงินผู้ใหญ่เพิ่นนี่สิเป็นเงินของอ่าไอ้ลูกเงินแม่กะใสแล้วก็อ่าเงินแม่นิดดเ้อโดยเฮาไหร่ยังเอื้อยน่ะขอบุญขอบนเพิ่นอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีเฮงไีมนะโดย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 จ้าเอ่ยขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจโด้อจ้าขอบใจ้าถูกใจละลายขอให้เพิ่นอยู่ดีมีเฮงเนาะ ให้ดูดีไม่แห้งเลยเด้อาให้ลำให้ดวยอีกเด้อเลยเลยเอ๋อโอเคจังเลยแ่มื่อี้เขาขอตัวกับก่อเส้เฉยเลอค่อนข้างสี่คำนะดูดีไม่แห้งคือกันเลยกระซู้ๆหาน้ไมเด้อื่นเด้อเลยเลยเลมีโอกาสอาสิเข้ามาเยี่ยมมาอย่บงไหมเนาะเลยเลยาสบายดี้ยสบายดีเลยสดีลขอบใจะเลยครานี้นี่เลินดี่พี่น้องนี่ฮัตมาอย่าน่งเนาะ บปจันทร์นางขนาดอยู่นี่เลินเนาะคือคือเลินกินจริงพี่น้องแต่เพิ่นอยู่อ่าที่ว่าพวกภูเขากรบเพาะอะไรเนาะพี่น้องบ่มบ่เม่งกใกล้เคียงเนาะนี่เพื่นแต่หลังคาเฮือนเนาะพี่น้องนี่ก็เฮือนคนอยู่คือกันพี่น้องแต่เพิ่นโอยู่เพิ่นไปเ็ดอ่าให้เนาะเพิ่นนะแล้วก็บางเฮือนก็หาเงินซื้อข้าวซื้อยางกินเนาะพี่น้องนี่เฮือนนางนี่มีคนอยู่พี่น้องแต่เพิ่นไป อยู่ให้เนาะตอนนี้เพิ่นอ่าบ่มีหยังเลยพี่น้องมีคนอยู่แต่เพิ่นยังบ่ได้ซ่อแมแซมเนาะ <c oughs> คือเพิ่นบ่ทันมีเงินมีค้ำน่ะพี่น้องถ้ามีโอกาสบ่ยาวก็สิเข้ามาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิง่งเนงาะโอเค <c oughs> พี่น้อง,ง <c oughs> <c oughs> สัมภาษณ์เอื้อรับเป็นที่เรียบร้อยแลย้วเนาะถ้าทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยบ <c oughs> ่มีข้าวกินต้องหาอ่าสู่ชีวิตอีหลีพี่น้องเอ้ย กระบอหากระบอมีกินเนาะหาเม, <c oughs> ม,มื่อกินเมื่อแล้วการวิจัารณาเนาะไม่แลักกาทีนี่ทได้ลูกเป็นใหญ่ทำได้ที่นี่อ่โอ้โดยโดยโดยวิจังหาเนาะไม่ <c oughs> กระเป็นขุดเหียดกระปูแดงเนาะที่น้องน้องขายที่มาโรงเรียนเน,ะน,น,นาะเมนที่พูดเนาะกระปูแดงมาขายแล้วบอก หลักการเอไม้ที่เอ้ยเห็ดเป็นถุงกัมยางอยู่กับไปขายเพราะได้ซื้อเขากินเนะะาะก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องอยากซอยเนาะก็คืออะมายาก็เะกะห็นดีน้ำอยู่เนาะสนุกับเขาเกย์แล้วกันเนาะอยากซอยแล้วก็ติดต่อสอบถามมายาเมาได้คือเก่าเนาะ,นะทั้งเฟสทั้งไลน์เนาะมายาก็สิกลับมาเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องได้ทำภารกิจให้สำเร็จเนาะให้ถึงว่ารู้ล่วงไปถ้าว่ายอยากซอยเพิ่นเนาะพี่น้องก็ต้องขอบุญขอบคุณเนาะเป็นเงินทาพงพยจดีเพิ่น อคอ้เพื่อนอยู่ดีมีแห้งสุกไก่และสบายใจอนุมันขอเนื่คิดจริงเดกระสมรังปรารถนาเนาะนอนรับกับขอยเจ้าไรงเงินหมือนนอนตื่นกับขอยและเจ้าเงินแสนเจ้า,จา,จาห้มาสามนี้กลับไปหาเจ้าสิบเท่าพันเท่าร้อยเท่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหื่่น้อคือเก่าเนาะเพือพ่อเพื่อนที่ไดร้รับการช่วยเหลือต่อไปเน,น,นาะสำหรับคลิปนี้บี่น้อก็ทีต้องขอเอ่ยข้ามากับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตคุ้สุขสุคนสบายดี